อันนี้ก็เริ่มปลูก แตงกวา ร้านแตงกวา อันนี้แปลงผักชีค่ะ แปลงผักชีกำลังจะทำใหม่ ยาวมาเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ก็มีพริก มีพริก นี่มะเขือเปราะค่ะ อันนี้ผักแว่น นี่กวางตุ้งค่ะ นี่ผักกาดหิน อันนี้มะเขือเทศ ยาวไปโน้นคือดอกทานตะวันค่ะกำลังเริ่ม ตอนไหนทานตะวันมีดอก ก็จะมีวิวถ่ายสวยๆ